เช้าวันอาทิตย์ ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา ที่บ้านของแตงกวา ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณตาและคุณยาย เพราะว่าพ่อและแม่ของแตงกวาเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร แตงกวา แตงกวา ตื่นได้แล้วจ้าหลาน วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ยายจะพาไปทำบุญที่วัด
แตงกวาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะยาย ก็ยายบอกแตงกวาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงจ๊ะ
เก่งจังเลย ปะ เราไปวัดกัน ยายเตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลย
คุณตาไปวัดด้วยกันไหมคะ
ไปสิ ตาเตรียมตัวตั้งแต่แตงกวายังไม่ตื่นนู่นแน่ <laughs> ทั้งสามคน ตา ยาย และหลาน เดินทางมาถึงวัด
โอ้โห คนเยอะจัง ตาคะ วันมาฆบูชาสำคัญยังไงเหรอคะ คนถึงได้มาวัดเยอะขนาดนี้
วันมาฆบูชาเป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 3 มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปมาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่แค่วันมาฆบูชาหรอกนะหลาน ที่ส่วนใหญ่จะมาวัดกัน ยังมีวันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติของไทย และมักจะตรงกับเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน แต่ถ้าปีใดมีอธิกมาสคือมีเดือน 8 สองหน ก็เลื่อนไปเป็นวันขึ้น15 ค่ำกลางเดือน 7 หรือราวเดือนมิถุนายน สำหรับวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น3ประการคือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
แล้วมีวันไหนอีกบ้างคะ ที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ก็จะมีวันอัฐมีบูชา คือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้8 วัน ซึ่งถือเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันแรม8 ค่ำเดือนวิสาขะ หรือเดือน 6 ของไทย ซึ่งจะห่างจากวันวิสาขบูชาไปเพียง8 วันเท่านั้น แต่ปัจจุบันแทบไม่เห็นว่าวันอัฐมีบูชาปรากฏบนปฏิทิน ทำให้วันอัฐมีบูชานับวันก็ยิ่งถูกลืม วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8ของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก และด้วยการที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถแสดง เปิดเผย ทำให้แจ้งแก่ชาวโลก ซึ่งพระธรรมที่ทรงตรัสรู้ได้ จึงถือได้ว่าพระองค์ได้ทรงกลายเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดช่วงฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลา3 เดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ในปีนี้วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันที่ 16 กรกฎาคม ซึ่งวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา เมื่อมีวันเข้าพรรษาแล้ว ก็ต้องมีวันออกพรรษา นั่นถือว่าเป็นวันของการสิ้นสุดระยะในการจำพรรษา หรือออกจากการอยู่ประจำที่วัด ในช่วงฤดูฝนตลอด3 เดือนของพระภิกษุ โดยวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี หลานรู้ไหมจ๊ะ นอกจากวันสำคัญต่างๆ ที่ยายและตาได้พูดมาทั้งหมดแล้ว ยังมีวันพระอีกนะแตงกวา ที่คนนิยมเข้าวัดทำบุญกันน่ะ
แล้ววันพระคือวันอะไรเหรอจ๊ะตา
วันพระมีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละ4 วันได้แก่ วันขึ้น8 ค่ำ วันขึ้น15 ค่ำ วันแรม8 ค่ำ และวันแรม15 ค่ำ แต่หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ถือเอาวันแรม14 ค่ำ โดยวันพระเป็นวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันทั่วไปอีกคำหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง วันนี้แตงกวาเข้าใจแจ่มแจ้งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามากเลยค่ะ ป้าค่ะ คุณตาคุณยาย เราไปฟังธรรมกัน
ไปสิจ้าหลาน
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะคะในสัปดาห์นี้ เรามาเรียน รู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา แต่เอ๊ะเด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่าวันสำคัญทางศาสนา มีวันอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้ก็มาพบกับคุณครูแนนแล้วก็คุณครู
คุณครูนุ่นค่ะ
คุณครูแนนกับคุณครูนุ่นก็มาพบกับเด็กๆในทุกวันจันทร์นั่นเองนะคะ แต่วันนี้คุณครูนุ่นมีอะไรมาฝากเด็กๆคะ
คุณครูนุ่นนะคะ ก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
เด็กๆพร้อมที่จะไปท่องคำคล้องจองกับคุณครูนุ่นหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
ค่ะวันนี้นะคะ
ย
คุณครูนุ่นนะคะ ก็มีคำคล้องจองนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ รอบแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูนุ่นนะคะ จะท่องให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ คำคล้องจอง วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษา พากันไปวัด อาหารจานจัด ถวายพระสงฆ์ ธูปเทียนดอกไม้ กราบไหว้บูชา นำใจให้ปง สงบเยือกเย็น ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ท่องตามคุณครูนุ่นนะคะ ทีละวรรคนะคะ คำ วันเข้าพรรษา พากันไปวัด อาหารจานจัด ถวายพระสงฆ์ ธูปเทียนดอกไม้ กราบไหว้บูชา นำใจให้ปง สงบเยือกเย็น รอบสุดท้ายนะคะ ให้เด็กนะคะ ท่องกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้เลยนะคะ และคำคล้องจองของเราในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ คำคล้องจองของเรานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวันอะไรคะเด็กๆ วันเข้าพรรษาใช่ไหมคะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะวันเข้าพรรษานะคะ ก็เป็นวันสำคัญทางศาสนาวันหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้นะคะ วันสำคัญทางศาสนากันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะเมื่อกี้เราก็ไปฟังคำคล้องจองจากคุณครูนุ่นมาแล้ว คุณครูนุ่นพูดถึงเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาวันไหนนะคะ ใช่แล้วค่ะวันเข้าพรรษานั่นเอง วันนี้คุณครูแนนกับคุณครูนุ่นก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา2วัน ได้แก่วันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษา เด็กๆจ๋าเด็กๆรู้ไหมคะว่า2วันนี้มีความสำคัญกับศาสนาพุทธอย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนากันนะคะ วันแรกเลยคือวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกๆปีเลย แต่ในปีนี้ปี 2564 นี้นะคะ ตรงกับวันเเสาร์ที่ 24 เดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมไปทำบุญนะคะ วันอาสาฬหบูชามีความสำคัญอย่างไร นั่นก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้านี่นะคะ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็เป็นวันที่ประกาศพุทธศาสนาแก่ชาวโลกนะคะ แล้วก็เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสมบูรณ์ นั่นก็คือ พระพุทธ พระพุทธนะคะ มีพระพุทธ พระพุทธก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะ ตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เอง ด้วยกาย วาจา แล้วก็ใจตามพระวินัยนะคะ พระธรรม ก็คือธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง สรุปว่าวันอาสาฬหบูชา เป็นตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ 3 ประการ ได้แก่พระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นั่นเองค่ะ แล้ววันเข้าพรรษาล่ะคะคุณครูนุ่น
ค่ะวันเข้าพรรษานะคะ ก็จะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8ของทุกๆปีค่ะ และในปีนี้นะคะก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม ถึงวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ และเป็นวันที่นะคะพระสงฆ์นะคะจำวัดเป็นเวลา 3 เดือนค่ะเด็กๆ หรือในช่วงฤดูฝนนะคะ เพื่อที่จะอะไรคะเด็กๆ ปฏิบัติธรรมละเว้นสิ่งไม่ดีนะคะ เพื่อประกอบคุณงามความดีในช่วงเวลานั้นๆค่ะ และพระสงฆ์นะคะไม่สามารถไปค้างแรมที่อื่นได้เลยค่ะ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าการจำพรรษาค่ะเด็กๆ
เด็กๆคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาไปแล้วนะคะ ในเดือนนี้ก็มีวันสำคัญทางศาสนาอยู่2วัน นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม และวันเข้าพรรษาตรงกับวันที่ 25 เดือนกรกฎาคม ก็คือเดือนนี้นะคะ เด็กๆคะ เราก็ต้องไปทำบุญที่วัดนั่นเองนะคะ แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดระบาด เด็กๆไปทำบุญที่วัดก็ต้องเว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะว่าคุณครูเมย์กับคุณครูพลอยจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับอะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ